โอเค หลังจากที่เราได้ส่วนประกอบของบายศรีทั้งหมดแล้วเนาะ เราก็จะมาพับกรวยนะคะ ถ้าเราเอาความสูงมากแล้วก็ใช้ใบตองที่ช่วงยาวนะคะ คราวนี้กรณีที่เราไม่ใส่ข้าวในกรวยเนาะ ปกติ ถ้าเราใส่ในข้าวในกรวยเนี่ย เราก็อาจจะใส่แค่ เราจะลองใบตองแค่ประมาณสองชั้นก็พอ แล้วก็ใส่ใส่ข้าว ลงไปในกรวยเนาะ มันก็จะหนาแล้วก็จะแน่นกรวย แต่ถ้ากรณีที่เราไม่ใส่ข้าวในกรวยเนาะ เราก็จำเป็นที่จะต้องทำใบตองเนี่ยให้มันหนาขึ้นนะคะ วางใบตองแบบเนี้ย ซ้อนทับกันหลายๆชั้นนะคะ อันนี้ครูสาธิตให้ดูเนาะ อันนี้ครูมีใบตองเหลือเท่านี้นะคะ เศษใบตองก็ได้ เนี่ยวางวางเรียงเรียงเรียงกันหลายๆใบนะ ห้าใบสิบใบอะไรก็แล้วแต่เราต้องการความหนาเนาะ ก็ได้ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พับริมนี้เข้ามานะ พับเข้ามาแบบนี้นะคะ พับไปเรื่อยๆนะคะ เนาะ พับไปนะคะ ใช้วิธีพับเอานะคะ บางทีไอ้ตัวเนี้ยมันจะเคลื่อนจะอะไรเนาะ มันก็จะง่ายกว่าที่เราจะม้วนไปเลยเนาะ ถ้าเราไม่ชำนาญไปอย่างนี้นะคะ พับเฉียงไปทางมุมนู่น นี่ พับเฉียงมาทางมุมนี้นะคะ เนี่ยไปอย่างเงี้ย ไปอย่างนี้ ปึ๊บ นี่ พอเรายกขึ้นมันก็จะเป็นกรวยเอง ส่วนปากกรวยเนี่ยเราก็ปรับให้มันเท่ากับปากพาน ความสูงเนี่ยเราก็สามารถดันขึ้นไปได้เนาะ ความสูงนี่มันจะได้ตามความยาวของของใบตองที่เราวางนั่นแหละค่ะเนี่ย ถ้าเราต้องการปากกรวยกว้างๆเราก็ขยายออกเนาะ ก่อนที่เราจะเย็บแม็กหรือว่า อันนี้ถ้ามันหนามากนะ เราต้องต้องใช้ไม้กัด เพราะว่าแม็กเนี่ยจะเย็บไม่ลงนะคะ อ่า ประมาณนี้ ถ้าสมมติว่าเราเอาเอาปาก ประมาณนี้เนาะ ประมาณหก หกก้นก้นก้นนี้ก็จะประมาณหกนะ หกเซน เอ้ยหกนิ้วเนาะ ก็ประมาณนี้ ถ้าเรากะประมาณได้แล้วเรา เราก็ใช้ไม้กลัดนะคะ ไม้กัดปลายแหลมๆเลย เราเหลาไว้เนี่ย ประมาณนี้นะคะ เราก็กัดเลยนะคะ ถ้าเราเหลาเหลาแหลมๆมันจะเหมือนเข็มนะคะ มันจะแทงเข้านะ ประมาณนี้กัดไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เจียนปากกลวยนะคะ ก็คือตัดปากกลวยเนี่ยค่ะ ให้เสมอกันเนาะ ประมาณนี้ ถ้ามันหลายชั้นเนี่ยมันจะตัดไม่ค่อยค่อนข้างไม่เข้านะกรรไกร เราต้องใช้กรรไกรคมๆหรือมีดเจียนเลยนะคะ ถ้ามันหนา อันนี้กรณีที่แบบ ครูสาธิตให้ดูใบตองมันหมดเนาะ สามารถวางทับกันได้ เจ็ดแปด ชั้นวางเลย เราก็จะได้กลวยลักษณะแบบนี้นะคะ เนาะ ได้กลวยแบบนี้นะคะ อ่าแล้วเราก็บรรจุข้าวลงไปข้างในนะข้าวหุงใหม่ๆแล้วเราก็คดเอาข้างหน้าเขาเรียกว่าข้าวปากหม้อเนาะบรรจุเข้าไปในนี้ให้เต็มกรวยมันก็จะหนา เนาะอันนี้กรณีครูสาธิตครูก็ไม่ได้ใส่ข้าวเนาะครูก็จะใช้ใบตอง อ่าประมาณแปดแผ่นเนาะมันก็จะหนาเกือบเต็มนี่พอดีมันจะแน่นเนาะก็ตั้งอยู่ นะคะอันนี้ลองดูเนาะแต่สมมติว่าเราไปวางแล้วเนี่ยกรวยมันไม่ค่อยแน่นก็ดึงอันนี้ออกแล้วก็ค่อยๆขยายออกเนาะขยายปากกรวยแล้วก็ค่อยกัดใหม่นะคะอันนี้ก็จะได้ทรงพอดีแบบนี้นะคะอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะก็สามารถเอาไปประกอบได้นะคะอันนี้คือกรวย อันนี้ จะใช้ชามอยู่ที่ ปากชามนี้อยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ อันนี้เป็นชามแบบนี้นะ หรือจะเป็นพานก็ได้นะคะนี้แล้วก็วางนะคะ เสร็จแล้วก็ เราจะมีกรวยหนึ่งนะคะ กรวยนี้หนึ่งแล้วก็ ตัว บายศรีอันนี้ครูใช้เก้าชั้นนะคะ ปักดอกไม้แล้วนะคะ อ๋ออันนี้พอดีมันเหี่ยวเนาะ เวลาปักดอกไม้แล้วก็ไม่ควรไปแช่น้ำนะเดี๋ยวดอกไม้มันจะบานช้ำนะคะ อันนี้พอดีมันเหี่ยวมากนะคะครูเพิ่งจุ่มไปเมื่อกี้นะคะอันนี้จะใช้ อยู่ที่สามนะคะ เดี๋ยวปรับมุมกล้องก่อนแป๊บ โอเค อันนี้บายศรีนี่สามนะคะ บายศรีสามนะคะ นี่เดี๋ยวครูเอาขึ้นมาก่อนนะครูยังไม่จัดนะเอาขึ้นมาให้ดูว่ามีบายศรีสามตัวนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ มีแมงดาทะเลนะคะแมงดาทะเลสามนะคะ นี่นะคะ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราแล้วก็จะมีไข่ขวัญ ไข่ไข่ขวัญนะคะอันนี้ไข่ต้ม จะใส่เสียบยอดเนี่ยนะคะหนึ่งฟอง แล้วก็ดอกไม้ประดับนะคะดาวเรืองหรือดอกไม้มงคลอื่นแล้วแต่เรานะคะอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวครูพาประกอบเลยนะคะ นี่เนาะเดี๋ยวว่า เราก็จัดตัวกรวยนะคะเอาลงตรงกลางนี้นะคะ ลงตรงกลางเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะวางตัวตรงนี้เราไม่ต้องใส่โฟมนะคะเพราะว่าชามมันจะเป็นตัวลึกลงไปอยู่แล้ว เราจะจัดตัวบายศรีใส่ตรงขี้ร้ายตรงนี้ก่อนก็คือตรงรอยพับใบตองเนี่ยเนาะหางใบตองที่เราไม่ได้พับเก็บนี่นะคะเราจะใส่ตัวแรกนะคะบายศรีตัวแรกลงตรงนี้เลย นะคะจัดวางเลยนะคะ ถ้าเราทำไอตัวกรวยนะคะฐานมันนะคะให้มันแบบพอดีกับก้นพานเวลาเราเสียบบายศรีลงเนี่ยมันจะแน่นพอดีนะคะ นี่เนาะ เราก็กะว่าเป็นสามเหลี่ยมเนาะแล้วก็วาง บายศรีให้ครบทั้งสามนะคะตัวนี้เป็นบายศรีปากชามจะวางแค่สามนะคะ วางเป็นสามเหลี่ยม โอเคนะนี่เรียบร้อยนะคะสามทาง เสร็จแล้ว เราก็จะปัก ตัวแมงดานะคะ แซมระหว่างตัวบายศรีนะคะสามารถขยับได้นะ นี่เนาะวางไปก่อนนะคะ สามด้าน สองอันนี้มันจะหลวมๆเห็นไหม เดี๋ยววางไปก่อนนะเดี๋ยวเราเข้ามาจัด เนี่ยเนื่องจากว่าตัวกรวยเนี่ย ตัวกรวยเนี่ยมันไม่ ไม่กว้างฐานกรวยมันไม่กว้างมันก็เลยทำให้เราวางบายศรี ได้ไม่แน่นโอเคพอได้สามทางเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา เราจะจัดให้ไอตัวเนี้ยมันแน่นเนาะถ้ามันหลวมนะคะหลวมก็คือคลายกรวย คลายคลายไอตัวปากกรวยเนาะหรือว่าถ้าทำไปแล้วโอเคมัน ไม่ เดี๋ยวนะครูวางไว้บนนี้ดีกว่า โอเค มองเห็นไหมเอ่ย เนี่ยมันเอียงๆไปอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ ใช้ จริงๆเราก็ต้องทำให้มันพอดีแหละ แต่อันนี้มันหลวม เนาะใช้ใบตองนะคะพับดันไว้ข้างล่าง ฐานข้างล่างเนี่ยค่ะให้มันแน่น จะได้ไม่เคลื่อนไปเคลื่อนมาเพราะว่าเราไม่ได้ปักไม้นะ แล้วเราก็ไม่ได้เผื่อหางด้วย ค่ะ แล้วเผื่อหางบายศรีตัวนี้ในนี้จะเป็นกลวยข้าวปากหม้อนะคะ เป็นกลวยข้าวปากหม้อมันก็จะหนักแล้วก็ทับหางไว้ก็จะแน่น นะคะ อันนี้ครูสอนวิธีแก้เฉยๆนะคะกรณีเอาลงแล้วมันหลวมเนี่ยใช้ตัวเนี้ย ดันเข้าไป นะคะดันเข้าไปที่ฐานของกรวยน่ะให้มันแน่นนะมันก็จะถูกดันเข้าไปทั้งหมด นะคะ เนี้ย เนาะ โอเคนะ ดันเข้าไปอย่างนี้เนี่ยก็จะแน่นขึ้นนะคะ คราวนี้ เสร็จแล้วเราก็ มาประดับตกแต่งด้วยดอกไม้สามารถเอาดอกไม้ดาวเรืองเนี่ยดันไว้ข้างหลังให้แน่น จริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยนะคะเขาจะ ผ่ากล้วยน้ำว้าเนาะออกเป็นสามซี่แล้วก็วางตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะแล้วก็ผ่า แตงกวานะคะเป็นสามซี่เหมือนกันผ่าตามยาวสามซี่แล้วก็วางหนึ่ง สอง สามนะคะถือว่าเป็น อาอาหารเนาะข้าว ปลาเนี่ยไอเนี้ยแทนพวกอาหารเนื้อเนาะ อันนั้นก็เป็นแตงกวาเป็นอะไรเป็นของหวานอะไรเป็นอย่างนั้นนะผักผลไม้เนาะอันนี้พอดีเรา สาธิตเนาะ โอเคนะอันนี้ก็จะยัดไปมันก็จะมันก็จะแน่นขึ้นนะคะอันนี้ก็จะแน่นขึ้นเนาะ อันนี้ถ่ายท่ามกลางพายุพาฝนเลยนะเนี่ย โอเค ต้องรีบแล้ว ฝนมาโอเคนะ ได้แบบนี้เสร็จแล้ว ยอดยอดยอด อ่าดอกเรือง ดอกใหญ่ไปไหนหนอ อ่ะสมมติว่าเป็นดอกใหญ่ก็แล้วกันใช้ไม้เสียบปลาเนาะค่อยๆหมุนดอกดาวเรืองเนี่ย เนาะ เข้าไปอย่างเงี้ยกำดอกไว้ไม่งั้นเดี๋ยวดอกมันแตกนะคะค่อยๆหมุนเข้าไป ปึ๊บปึ๊บให้พอดีกับไข่เนาะอย่างเงี้ย หรือเป็นดอกบัวก็ได้ถ้าเราไม่มีไข่ขวัญเราก็ใช้ดอกบัวนะคะแล้วเราก็เสียบ กำไข่ไว้อย่างนี้นะกำไข่ไว้อย่างนี้ค่อยๆหมุนเข้าไปเดี๋ยวไข่มันจะแตกนะ โอเค ปึ๊บอยากใส่ดอกไม้ก็เอาเลยขึ้นมานิดนึงเสร็จแล้วเราก็เสียบลงไปเลย นะปกติมันมีข้าวข้างในมันจะแน่นนะเวลาเราเสียบไอ้นี่ลงไปเนาะ อันนี้เดี๋ยวครูจะเสียบดอกไม้เสร็จแล้วเราก็ทำยอดตรงนี้จะเป็นดอกข่าหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เนาะแล้วก็มาปักลงไปตรงนี้ นะคะให้มันสวยงาม อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว นะคะ ตรงนี้ยอดตรงนี้เราก็สามารถใส่ดอกไม้ได้อีกนะแล้วแต่เรา อันนี้ครูรีบใส่ฝนแล้วเนี่ยพายุมา เนาะก็จะได้ลักษณะแบบนี้แหละ เสร็จแล้วนะคะตัวบายศรีปากชามนะคะ ประมาณนี้เวลาเราไปถวายเนาะเราก็จะจัดใส่พานลักษณะนี้ก็ได้เอาไปวางไว้บนพานอีกทีนึงเนาะมันก็จะจะโดดเด่นขึ้นนะคะนี้ประมาณนี้เนาะ โอเคนะ